หลังจากที่เราติดตั้งตัว Visual Studio Code เพื่อใช้ในการเขียนโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาลง extension นะครับ extension ก็คืออะไรนะครับ จะพูดง่ายๆเลยนะ extension ก็คือตัวเสริมนะครับ ตัวเสริมสำหรับในการเขียนโค้ดนะครับ อย่างเช่นเราจะเขียนโค้ด อะไรขึ้นมาสักอันนึงเนี่ย เราต้องเขียนแบบยาวมากเลย เราก็ลง extension ครับ เพื่อให้โค้ดเนี่ย มันเขียนให้เราอัตโนมัติเลยครับขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาแบบนี้เลย ครับ คราวนี้เราจะมาลง extension ครับ ทั้งหมด 5 ตัวกันนะครับ ตัวแรกครับ HTML snippet นะครับ คัดลอกมาเลย ก็จะเป็นตัวที่ ไว้เขียนโค้ด HTML5 ครับ ให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็มาที่ Visual Studio Code นะครับ ผมจะเรียก VS Code แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ อยากจะมี Search ครับ มี Source Control แล้วก็มี Extension ครับ Extension ก็จะมีแบบ install ครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ install อะไรสักตัวเลยครับ ก็0นะครับ Recommend ครับ ก็ เป็นตัวที่แนะนำนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น Popular นะครับ นี่ครับ ถามว่า Visual Studio Code เนี่ยเขียนภาษาอะไรได้บ้าง โอ้โห เขียนได้เป็น10 10ภาษาครับ เยอะมาก แทบจะคุมทุกภาษาบนโลกนี้เลยก็ว่าได้นะครับ คราวนี้เรามา Search Extension กันดีกว่านะครับ คราวนี้เราก็วางลงไปเลยครับ HTML snippet คราวนี้ก็จะขึ้นมาเลยครับ มันก็จะมีแบบ หลายอันเห็นไหมครับ แต่ละอันก็จะมีชื่อคนพัฒนาไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ โมฮัมเหม็ด เห็นไหมครับ โมฮัมเหม็ดเป็นคนพัฒนา ก็คลิกเข้าไปดูได้ครับ ของโมฮัมเหม็ด ก็มีคนโหลดประมาณ 5 ล้าน เกือบ5 ล้าน 5ครับ เรตติ้งก็ ระดับ 5 ดาวครับ ต่อมาครับ Snippet มี 2 คนครับ กีเยานะครับ ไม่ได้มีดาวอะไรเลยครับ ไม่ได้มีเรตติ้ง เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็โหลดอันที่คนโหลดเยอะๆครับแล้วมีเรตติ้ง ก็กด install ไปได้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็รอโหลด นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ extension ตัวแรก ต่อมาตัวที่ 2 ครับ CSS Support แต่ที่จริงเราก็เห็นแวบๆแล้วครับ นี่ครับ HTML CSS Support ครับ ก็มีรูปดาวขึ้นมา เราก็ search ให้หน่อยครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วครับ คนที่ชื่อพัฒนาก็ EasyMail ครับ EasyMail 6 ล้านครับ ดาวน์โหลด 6 ล้าน เกือบ6 ล้าน 5ครับ install ครับเหมือนเดิม แป๊บเดียวครับเสร็จ ทุกครั้งที่เรา install นะครับ หรืออะไรเนี่ยต้องต่อเน็ตด้วยนะครับ ต้องต่อเน็ตด้วย ต่อมานะครับ Bootstrap 5 แล้วก็ Font Awesome นะครับ ก็คือตัว Bootstrap 5 นั่นเองนะครับ เจอไหมครับอ๋อเจอแต่ Bootstrap 4 นะครับ ตัว Bootstrap 4 1.6 ล้านนะครับ ใช้ Bootstrap 4 ก็ได้ครับ ไม่ต้องถึง 5 เอาใช้ 4 ก็ได้ หรือจะใช้ 5 เลยก็ได้ครับ อยู่ตรงนี้ นี่ครับ ก็มีคนโหลดเรตติ้งก็ 5 เลย ก็จะใช้ใหม่ก็ใช้ 5 เลยครับ แต่ถ้าใช้เก่าหน่อยก็ไม่ถึงเก่ามากครับ 4 เพราะว่า 5 เพิ่งมาไม่นานนี้เอง นี่ผมลง 5 ไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ลง 5 ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับ PHP นะครับ Intellisense นะครับ ตัว PHP อัจฉริยะนะครับ ใช้กันทั่วโลกครับ เบน มิลเบิร์นนะครับ โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ไปตัวสุดท้ายเลยครับ VS Code Icon นี่ครับ ก็มี 2 คนนะครับ แล้วก็เอาของ VS Code Icon ที่เป็นตัวทีมของเขาเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ติดตั้งครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด 5 Extension นะครับ